ที่จะกินเลย ครบมือเลย
<laughs> คบมือกันนะบ่แม่นเด้
ลูกตายแล้วบอก กิน
มันเหนียวแล้วมันถ่ายยาก
นก
ขนมมันกินได้ปะ
กินบ่ได้แล้วบ่พาให้เรากิน
มันเหนียวมันถ่ายยากนะ
ยันไข่เนี่ย
คือมันยังขับบ่ทัน
กินข้าวต้มเท่านั้นแล้ว
ที่จับจะหน้ากับเขาต้มอะไรอยู่
ต้มข้าวให้แล้วนิดหน่อยนึง
ป้านี่แหละป้านี่แหละ
ต้ม
นี่ปลาดีแหละ
เราไปว่ากับป้านี่แหละ
ให้ลูกให้หลานบ่กินก็ได้
จะกินหนำปะ
เอื้อยเพิ่นมาเลย มาสบายดีมาได้ใช้นะ
มา จะกินเป็นบ่ขนมไทยเนาะ
ข่อยก็บ่ฮู้คือกันได้ไหม
กินบ่ขนมไทยเริ่มเลย
ข่อยก็บ่ได้ ไปได้ไปกินได้อยู่มั้ง
เนาะ
บ่ตึงหมดละ
กินน้อยนึงเนาะพอมีแหง
เอาน้อยหนึ่งได้ท่านหมอบ่ต้องกินหลายกินแบบว่า
ไม่ใช่กินจนเบิดอิ่มเนาะ
คำสองคำก็ว่าไป
เนาะมันมีแหงจังหน่อยนะ
มันมีแฮง
เออละมันไม่ได้กินแล้วว่ะ
ข่อยก็บ่ นี่แหละก็พอได้เอื้อยนะเบิ่ง
เออ ที่จะกินเลย ครบมือเลย
<laughs> คบมือกันนะบ่แม่นเด้
ลูกตายแล้วบอก กิน
มันเหนียวแล้วมันถ่ายยาก
ขนมมันกินได้ปะ
นก กินบ่ได้แล้วบ่พาให้เรากิน
มันเหนียวมันถ่ายยากนะ
ยันไข่เนี่ย
คือมันยังขับบ่ทัน
กินข้าวต้มเท่านั้นแล้ว
ที่จับจะหน้ากับเขาต้มอะไรอยู่
ต้มข้าวให้แล้วนิดหน่อยนึง ต้ม
ป้านี่แหละป้านี่แหละ
นี่ปลาดีแหละ
เราไปว่ากับป้านี่แหละ
ให้ลูกให้หลานบ่กินก็ได้
จะกินหนำบ่ ให้ลูกน้อย
ให้ลูกให้หลานกินตัวใดกินบ่ได้กินนะ
เออลูกหลานเลย
นั่นแหละท่านหมอตัวใดกินบ่ได้ก็บ่พอกิน
เออน่ะ
กินข้าวต้มข้าวซื่อๆเด้ต้มข้าวใส่เกลือใส่เป็นนัวน้อยหนึง สำนั้นก็พอแล้ว
มันเอาห่อนอกรถที่ยาจับเลย
เพิ่นว่ายา
ยามันเอาห่อนอกรถ
ที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์มาได้ข้อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
โอ้ยาเนี่ยก็ยามัน ก็ยอมมือไหนเนี่ย
อืม
เด้เพิ่นพลิกตัวเองก็ได้เด้
เออ
ค่อยไปหั่นแหล้ว
กินอิ่มแล้วนะ กินอิ่มแล้วบาดอีกสบาย
ก็จะได้หนังมันดี
เอ้าคงมันอยู่ถึงที่หลังมันเป็นจบ
อะไรไม่
ไม่อยากแขวน โอ้ยยามันละมันหวานนี่ พี่มาขนมพี่ลาพี่ขนมพี่ลาพี่อ้าวกินบุอี
มัน
กินข้าว
อย่ามึนก็ยกได้แล้วเพราะว่า
แล้วว่าตอนเช้าจะเป็นน้ำแรงนะ ตัวมือชูด
ต้องเอาหลายดักข้าวก็ต้มน้อยหนึ่งก็พอให้พันสดน้ำ
พอได้มีแหงเนาะข้าว
พอมีแห้ง นี่แหละกินข้าวต้มมันได้นะกินดีแล้ว ข้าวนี้ข้าวเป็นเม็ดนะบ่ต้องกินดอกมันแบบ มันสิถ่ายยากแบบว่าขออนุญาตนำเนาะ FC ก็แบบว่ากินข้าวต้มเอามันสิง่ายอะนะ
เออ
ต้มเอาก็ได้ มันหัก จางเค็มก็อย่ามันใส่
ใช้เกลือจังน้อยนะ
จางๆ ใส่เกลือจักหน่อยพอดีแบบนัวๆแอบแลมแอบแลมอะนะ
จะไปโรย
เจ้า เจ้าพยายามติกินที่ข้าวต้มมาท่านหมอถ้าว่าเจ้ากินข้าวเป็นเม็ดเป็นหยังนี่มันสิยะ
อย่ามันแหลงเนาะ
มันสิแน่นเจ้าเด้มันสิอึดอัดแต่นะ ส่วนหลายเฮาก็อยากให้กินข้าวต้มแล้วจนแบบ เราช่วยตัวเองได้นะเรากินข้าวนี้กินอันนั้น บ่อยากก็ต้องอดเอาแล้วข้าวต้ม
แม่แหลง
ต้องถ่ายเลยสองมือสามมือยังไม่ถ่าย
นั่นแหละเจ้ากินข้าวมันเป็นเม็ดนะมันสิทายยาก
เจ็บคอ
ทำให้เจ้าบ่ทาย
นั่นนะมาแม่ไม่ใช่หม้อข้าวมาต้มนี่ จูไฟเลยแป๊บนึง
ต้องกินข้าวต้มเอามันอย่างสิง่าย สำหรับตัวเจ้า
ถ่ายก็สบาย
มันนี่สบายเห็นว่าอยู่ใน
เออ
แพทย์ในหมอเขาก็ยังให้กินที่ข้าวต้มเลย
ก็จากก็แตงโมก็สมัย
ฮะ
ฮะ
บ่ได้บ่ได้
แตงโม
ยันปวดบ่ได้
บ่ได้แต่เรากินบ่ได้
คือยากอันนั้นอันนี้แล้วมันใครล่ะคือยากบาดนี้
มันคิดเฮาคิดคลำเอาเองกันเลยท่านหมอ เฮาบ่คลำก็บ่ได้คือว่านะ
แม่นเลย
ตามใจปากก็ตายทิ่มซื่อๆ
เออ
ทุกวันต้องใจเลยต่อ
พูดอะไร
ก็เสร็จ
ตามใจปากก็บ่ได้ต้องแบบ มันหายยามใดเฮายังกินก็ได้
โอ้ยชุกเอ้ยเออเฒ่าผมบ่มีแหงเลยนะ
อ่ะ
เออค่อยๆเออใครได้โยได้อันนี้พวกนี้ก็ได้แล้วบ่ เนี่ยมันกับข้อนี้ได้เลยเนาะ
ค่อยๆไป
เออมันสำนีมือสำกว่านั่นได้เนาะ
มันมึนอะไร
แม่นนะ
มึนก็ยา
มันก็ค่อยนี่เนี่ยมันก็ยังว่าติงได้มันก็ยังบ่เจ็บบ่ปวด
เออแม่น
มันเจ็บอยู่มันก็ยังน้อยนึงเนาะ
โอ้
ว่าสิบ่ให้มันหายปุ๊บปับมันก็บ่แม่น
โอ้มันบ่ได้ตกจน
มันบ่แม่นยาเทวดา
ตกที่ปั่นพูนเลยแหงตกปลาโต นี่แล้วบ่ตาย
เจ้ายังติงมือติงยังได้เลยก็ค่อยไปนั่นแหละ
วานนี้สั่งบ่ได้เนาะ
เมื่อวานนี่ยังเจ็บยังอันนั้น
ยังบ่ยอมบ่ได้นะวานนี้ค่ะ
นี่แข้งขาเราหัวเข่าเราก็ตั้งได้อะดิ
ก็เออนั่นแหละมันนี่จำนี่มืออื่นกว่าจำนี่โอ้บ้าเขาเลย
ประมาณอาทิตย์นี้นะน่าจะค่อยเดินไปปะได้อยู่
แม่นแม่น
ช่วยตัวเองได้แล้วบัด
โอ้
ตอนนี้มัน
บ่แม่นสิดีไว้หักมือชื้นมือนึงหันมาหลงตัวมืออะไรก็บุ ที่โตมือ
2 มื้อ 3 มื้อนี่มั้ง
ไม่ทำมันนี่บ่
แม่น3 มื้อนี่แหละ
แน่ โอ้
สิให้มันปุบปับแล้วมันก็บ่ได้ได้แต่หมอ
เอ็นบ่รู้เขาจะเป็นที่อยาก
เจ้าก็ อย่าไปกินตามใจปากเขาได้บ่ได้เด้หยังคือกันนะเพิ่นขะลำเมานี่แล้ว
บอนกูคนแพงไปทำคุณนะ แพงเลย
หมอนมันลดแหละเบิ่งสิแกงให้
ลูกมาหมด
เอาเลยหมอนนั่นเลย
ฮะ
หมอนมาคางเลยนะ
เอาออกเลยนี่เอาข้างเพิ่นว่า
เออ
นี่
เอา
ข้อพริกกันยังอ่ะ
เออ
เอา
เอ้ยกินแบบนี้เนาะ
อืม
นะ
แพงไหม
อ่ะ
เออ
อันนี้ก็เจ๋งมาจังหน่อย
เอาหมอน หมอนนี่
มันนี่หม้อเชโฮปะจอย
หมอน เชื่อไผเชื่อไผนี่
เออ
ชื่อละเพิ่นอะไรอ่ะเอาชื่อละให้เขาไว้ใช้ ก็ร้อนแบบนี้ชื่อพระกยามึง
เชื่อ เออเชื่อเขาบอก
เออ
เอาไว้เขาเอง
มันจะไปใช้
มันสิไปใช่มันก็อยู่ในนี้
ก็เลยผู้เจ้านี่เลย
อืม
อะไร
เฮ้ย ใช่
ตั้งเขาเลย
นี่
เขาเลยตั้งเขาเลย
เราอยากตังกว่าเขาแล้ว
ต่างยังมันจะเคต่างหูข่าวมันจะเป็นไปบ่
อืม
ถูกไหม
เราเบ็ดนี่เลยไม่ต่างหูต่าง บ่เอามาหมดติ่งนี่
เอา มีดผ่า
บ่มีหมอน
เงี้ยวยังเงี้ยวอยู่บ่ เขาจะมาลงมือเงี้ยวเหรอ
เอาเคยมันสิวมือเหนียวแนวเขาทางมันก็ไหลออกเร็ว เนาะเหนียวมันสิวมือนี่เขาถังมันก็ไหลออกเองค่ะเดี๋ยว
อืม
เออเขาถังเจ้าสิวมือนี่มันบอกคือเหนียว
มันนี่เนาะก็ได้พักน้องนี่แหละ
อืมมันบอกคือเขาเหนียวเองเนี่ย
ยังนี่ไรพันประวานนี่ไรมันซื้อในได้ถึงเมื่อไรนั่น
เออกับใครคือว่าเรากับบ่งอแงคืออันนั้นตอนทีแรก
แม่นแหละ
อันนี้ก็ยังว่าเฮากันยังได้พักผ่อนนำมานะ
ยังดีได้นี่เหนียวได้พวกนี้เหนียวได้วันนี้ก้าวันนี้จะเป็นไม่ได้เนาะ
อืม แม่น่ะแล้ว
อันนี้ก็บ่มี
พริกปิ้นพริกปิ้นเนี่ยน้อยหนึงกับพริก
อันนี้ว่าคอยอยู่ได้มันมือที่อยู่ได้กว่านี้
แม่นค่อยไปอันแรกท่านหมอ ตัวใดก็ ขะลำเมาหั่นแหละ กินข้าวต้มเมานั่นแหละโตมันมีแฮง เจ้าจะไปกินได้ข้าวเหนียวนะมันทำให้เจ้าถ่ายยาก
ไปนั่งก็ไปนั่งกิน
หายังกิน
ไปนั่งไป อันไปเลยนี่ผู้จัน นั่งก็พูดไปกินละ
ก็มันออกหอกเราวนนี่ยาพอเนาะ
ยาเพิ่นว่ายามัน
อยากกิน
แบบไปอย่างนั้นมันออกตามผู้คนเฮาอะนะ
เขาซักเนาะ
แม่นเฮาซักเฮาใส่สโลมใส่หยังอะนะใส่เขาเอิ้น
มันก็ว่าได้เรื่อง
อืม
แล้วเนี่ย
เจ้าเห็นว่าจากคนมันออกฮ้อนออกร้อนนั้น เจ้าไปฉีดยา จักยาไปจังเป็นยาไปจัง
มันเป็นน้ำ ตาเนาะ
มันก็ออกทำมันให้เหือเจ้าออกบัดนี้มันก็สิออกตามผู้คนอย่างนี้
เป็นบางคนพอกระชักขึ้นมาร้อนเนาะ
อืม
ชักแล้วตีหอบูขึ้นโลกอันนี้มันออกตีหอนบูได้
แม่นั่นแหละ คือหันอยู่ซื่อๆนี่มันก็ธรรมดาฮ้อนก็ฮ้อนอยู่ธรรมดามันก็ยังมีว่ามีเหือมีหยัง
อืม อืม
อันนั้นเจ้าวัดฉีดยาหลายอย่างมันก็รวมกัน ที่ว่า FC เพิ่นคอมเมนต์มาดอกเฮาก็บ่ฮู้คือกัน ที่เพิ่นเว้ามาเพิ่นก็ให้กำลังใจท่านหมอให้เพิ่นสู้นะก็หลายคนอยู่ดอก
อืม อืม
เพิ่นก็ ถ้าดูท่านหมอนี่แหละ เพิ่นให้กำลังใจเจ้าอยู่ เห็นว่ามาถ่ายก็แต่ว่า นี่แหละเนาะเพิ่นให้กำลังใจเพิ่นบ่ช่วยหยังก็ช่วยให้กำลังใจนี่ก็ดีใจแล้ว
อืม
หลายคนหักเนาะ
ดู คุณฮักดีกว่าคุณช้างนะแม่เลยว่ะ
อืม แม่น แม่นแม่นมันก็มีคนหักคนชังมันก็มี
แม่ อืมเรือ
คนลูกคน ลูกฟันพ่อฟันแม่
เป็นพ่อเป็นแม่
<laughs> แต่มัน เสียถึกใจทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้
แม่
คนเฮาครับ มีคนหักคนชัง
ผู้ฮักกับมือผู้ช้างกับ
อื มแม่น
ผู้ฮักก็ว่าผู้ช้างก็ว่าหา เรื่องนี้แล้วในนี้เก่งหาเขาสั่งนี่
แม่น
ผู้ฮักก็มาดีนั่นมันเป็นอะไรนะ
อืม
เนาะ
แม่นหาแล้ว ความดี
เป้บังรู้เขาเลยนะ บ่ยายาเย็ดไอ้จำเด็กเจ๋งบ่ได้นี่ มาหาก็พ่อก็แม่เนี่ยชาติ เอาไปพาคุกมันนั่นมันบอกเลยมันก็ปล่อยเองพ่อแม่
อืม
มันบอกพังเลย มันนั่นนะแม่บอก
แม่นั่นแหละขนาดแม่นแม่น
ไปเบิ่งหน้า
อืม
อืมอืม
คือบ่ได้ว่าไกลดอกขนาดลูกเฮายังบ่ได้อยากพังเฮาเนาะพระดามพอดี
โอ้ย
<laughs> เว้าอยู่
แม่นแล้ว
เฮาเลี้ยงได้แต่โตเขาจิตใจเฮาเขาเลี้ยงบ่ได้
อืม เลี้ยงง่ายแล้ว
อืม
มันไม่ได้จิตใจเขาฮะ
โตเขาหาเลี้ยงตอนยังน้อยเนี่ยบอกคือสิอันนั้นอยู่บัดใหญ่มาแล้วเว้าบอกหยังก็
พัง
บ่ฟัง แล้วแต่ผู้อยากพังก็พังผู้บ่อยากพังก็
อืม
บอกลงไป
มันจะทน
อืม
อืม
น้ำลายจนแสะปากกันยังบ่
อืม
สนใจเจ้า บอกว่าอย่าเฮ็ดเด้อบัดแฮงอยากเฮ็ดซ้ำ
โอ้ยนั่นแหละ
<laughs> บอกแนวใด นี่แหละคนเฮามันก็บ่คือกัน
แม่นี่นะ
อืม มันจะมี คนดีคนบ่ดีนะเนาะคันว่าบ่ได้ว่าว่าคนอื่นเนาะ
มันน่าเรารู้เขาเอง
อืม หยังก็ได้
เราเองนั่งลงนั่งลง
เพิ่นกินข้าวจักเทื่อละแม่แต่เช้ามา
หลายที
หลายเทื่อแต่ว่ากินคำสองคำนี่
กินไม่ได้ฉันได้นะ
อ๋อ เพราะว่ากินข้าวเหนียวแบบนั้นแล้วกินข้าวอันนั้นแบบว่าข้าวต้มเพิ่นยังว่าเฮายังสิรู้จักว่า
อืม
ถ้วยน้อยหนึงส่ำนั้นส่ำนี้
ว่าจกสี่ห้าคำคุณอย่าได้เธอเขาถามชื่อๆ
แต่ว่า
ที่ผมจะถามสิคำนะก็อย่ามันข่าวมันมีแหงน้ำเนาะ
อืมบ่ต้มข้าวให้เราแล้วบัดนี้บอกกินก็อยากข้าวเม็ด มันทำให้เราบ่ทายบัดนี้มันสิทายยาก
อืม
เพราะว่า มันเข่ามันแข็งอะนะ มันเพื่อสิ เพื่อหยัง เขาว่ากระเพาะเฮาบ่ค่อย ยังบ่ทำงานเต็มที่อะนะ เขาว่า
โชเนาะ
แม่น โช ก็เหมือนกับคนป่วยคนโช แล้วไปกินข้าวก็คำสองคำยาแล้ว บ่อยาก มันบ่แซ่บ ว่าไป แต่ของกินก็พอกินอยู่ แต่ว่าหากมันบ่
ป้าว่า เบาเขาบ่บดเอามาสำคัญ เขาก็ปิ้งต้ม ขาวที่ต้ม
เนี่ย ตะแลงเขาเข้ามาอยู่ เขาว่าเขาสิเข้ามา มัน ข้อยโทรหาเขาอยู่พี่ เขาว่าบ่มีรถ ยังบ่ว่า
เห็นน้องเขายีแก้วเขาสิมีแฮง บ่าวจ้อย
แม่นนั่นแหละ ก็ดีอยู่ เดียวแล้วก็ดีแล้ว
มันเบาทำนี้แล้ว
ทำนี้เขาก็ยังเห็นเรา โอเคเนาะ โอเคแหละ ค่อยไปนั่นแหล้ว
นะ เออ งานนะ
จะให้ปุบปับเลยก็บ่ได้นะแม่
แล้ว เนาะ ประจุ แม่น จะแบบหลุมก็ยังพอแฮงแล้วเจ้า
แม่น
ดีแล้ว โอเคแล้ว โอ้ยเนาะ
ซำนี้ก็นอนเฮาก็หลับตาได้
บ่เจอ แต่เช้าเขาทำนี่ยังบ่ตกสอง
เจ้าน่ะบ่
บ่ได้กิน บ่อยากข้าว น้องเป็นนี่ล่ะ บ่คิดอยาก
เห็นน้อง
เจียวปลาทำมากินก็บ่ มันบ่อยากข้าว
แม่นอยู่ เฮาก็เป็นห่วง คือว่าน้องเนาะ
โอ้ แต่ผมอยู่ดีไม่แฮงก็ปล่อย มอง
แม่น แม่น
ตัวนี่ วิญญาณนี่เป็นมานี่กัน อ้าว แล้วบาดนี้คือไปกันแล้ว วิญญาณตายนี่จ้ะ
แม่นแหละ
ตาย คันบ่เห็นกัน
แม่นนั่นแหละ คันบ่เบิ่งตอนนี้จักสิเบิ่งตอนใดเนาะ
แน่ นั่นแหละ
เบิ่งตอนมีชีวิตนี่แหละ เบิ่งกัน มันก็ยังว่า เออ พอได้เบิ่งอ่ะ สิดีบ่ดีก็เบิ่งไปนำกันนี่แหละเนาะ เออ แม่น มันก็ยังว่าเฮาได้เบิ่งเพิ่นแล้วเด้ เฮ็ดเต็มที่แล้ว
โดย
คันว่าสิไปเบิ่งตอนบ่เห็นใจ บ่เห็นกันนี่ก็คือ เพิ่นก็บ่เห็นนำว่าเฮาเบิ่ง นั่นน่ะนะ
มันนี่ต้นเป็นคนเนาะ สู้นี่กับไผหาได้ผู้นั้นหากินแม่นบ่
แม่น
แน่
อยู่ดีมีแฮงนะ บ่หาได้หากินน่ะ ผู้ใดมีก็แบ่งกันกิน ก็ว่าไป บ่มีแล้วก็แล้วไป ไผก็ครอบไผครัวมันเนาะ เฮาก็เข้าใจอยู่แบบนี้นะ ชีวิตของคนเฮาแบบนี้แหละ
ดีแล้วไปหากินข้าววัดได้ อันนี้ได้
แม่นน่ะแล้ว
ได้แล้ว
เห็นอยู่
ของเป็นแบบนี้นะ อู้ หลานก็คือบ่สนใจ เออ ก็บ่สนใจ หายว่ะ นี่ อะไรหาเราขายดินขายดอน มันขายเต็งอยู่ ขายคิดกัน
ถือว่าแหละ สิฮ้ายซำใดกะ
มันเป็นบ่นี่ปลาบ่ได้
สิฮ้ายซำใด สิชั่วซำใดกะน้องเฮาคือเก่าหั่นนะ ถิ่มบ่ได้
เป็นบ่นี่นะ เป็นบ่นี่นะ ถิ่มบ่ได้บาดนี้ แน่ มันจ้ำคุ้งหนองโต
แม่นแหละ ถึง
เบิ่งไปก่อนเจ้าที่กันบ่เว้าแล้ว
เบิ่งไป แม่นน่ะแล้ว อยากฮอดอยากฆ่ากันฟันหัวกันพู้นแล้ว
โอ้ ตอนมันทำหายมันต้องฆ่ากันพู้น
ความมันอยากฮ้ายคือว่าอะไรหยังคือกัน อันนี้เราอาจสิ เราดีขึ้น เราอาจสิเปลี่ยนแปลงตัวไอ้เราเองก็มี ต่อไปเนาะ ລາວກໍອາຍຸຫຼາຍແລ້ວ ກໍໃຜເບິ່ງຕອນເຈັບຕອນເປັນກໍມີແຕ່ພີ່ນ້ອງເຮົານັ້ນແຫຼະ ລູກຫຼານນັ້ນແຫຼະ.
ເຮົາກໍປາກັນບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແບບລູກລົງໄປໂຈ
ແມ່ນ.
ແບບລູກຫາວ່າບໍ່ພື້ນວ່າ ມາເປບເບິ່ງຫັ້ນນະ ຢ່າໄດ້ຫີນຢ່າໝາຫຼາຍ ບັດນີ້ບອກກໍບໍ່ຟັງ ໄປເລີຍບໍ່ຟັງ ໄປມາຂາຍຂ້າວຂາຍນ້ຳ ຈີ່ພໍ່ຈີ່ແມ່ ໄປກິນກັບຂ້າພໍ່ຂ້າແມ່ ມັນອົດບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເອົາໄປຜ່າ ຜ່າບົນເຂົາຂັງພຸ້ນ ເທລູກນີ້ໄປແລ້ວມັນປ່ອຍແລ້ວມັນຈັ່ງເອົາໄປ.
ແມ່ນ
ມັນບໍ່ຟັງຄວາມ ມັນໄປບົນນັ້ນ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆໆ.
ແນ່
ຄົນເຮົາມັນບໍ່ຟັງຄວາມ ເຮັດແນວໃດກໍບອກກໍຄືເກົ່າ ສອນກໍຄືເກົ່າເນາະ.
ສອນກໍບໍ່ຟັງຄວາມ ໂອ້ຍ ໂຍມມັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ໃຫ້ເອົາໄປລອງເບິ່ງ ເພື່ອມັນຊິປ່ຽນນິໄສມັນ.
ນັ້ນແຫຼະ ເຫັນບໍ່ ເຂົາຄູ່ມື້ ຄືຂາຍງົວຂາຍຄວາຍ ແລ້ວເອົາລູກໄປບັງ ຜ່າເດ້.
ບໍ່ມີກໍຕ້ອງ ໃຜກໍບໍ່ວິດພໍ່ບໍ່ວິດແມ່ຄືກັນ ດີ້ນລົນໃສ່.
ບໍ່ໄປຜ່າແບບນັ້ນ ບັດລູກຊິຕາຍມາກໍຫັ້ນລະ ມາເບິ່ງຂອງເກົ່າ ຕອນແບບນັ້ນ
ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ລູກຫາຍເອົາໄປກໍມັນບໍ່ຟັງຄວາມ ປ່ອຍໄປເລີຍ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຕອນເປັນມາຊິຕາຍງາມມາ ອ້າວ ແລ້ວບາດນີ້ ກໍວ່ານັ້ນ ຜູ້ໃດກໍຄູ່ຄົນເນາະ.
ແມ່ນ ຄູ່ຄົນ ຄູ່ຄົນ ແມ່ນໆ ລູກນະຖິ້ມພໍ່ຖິ້ມແມ່ໄດ້ ແຕ່ແມ່ພໍ່ແມ່ນີ້ຖິ້ມລູກບໍ່ໄດ້ໃດ໋. ຊົ່ວຊ່ຳໃດກໍລູກຄືເກົ່າ.
ນັ້ນແຫຼະ.
<laughs> ຊິດີຊ່ຳໃດກໍລູກຄືເກົ່າ ເອົາເລີຍ ມັນຖິ້ມກັນບໍ່ໄດ້.
ຖິ້ມບໍ່ໄດ້. ຕອນເປັນມານີ້ລະໄດ້ເບິ່ງຄືເກົ່າ.
ເບິ່ງຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ເຫັນບໍ່ເບິ່ງ
ໃຜຊິເບິ່ງ?
ລະວ່າສາວຊີເຈົ້າ ແມ່ນບໍ່?
ສາຍເລືອດເຈົ້າ.
ລູກເຈົ້າ ນ້ອງເຈົ້າຫັ້ນນະ ເຫັນນັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ເບິ່ງຊາວບ້ານໃຫ້ຊິວ່າເດ້ ໂອ້ຍ ຂະໜາດແຕ່ນ້ອງຍັງບໍ່ເບິ່ງ ຢາກຊັ້ນຢ່າງນີ້
ແທ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແນ່ ເພິ່ນກໍກ່າວຂວັນເຈົ້າ.
ນັ້ນແຫຼະ ເວົ້າອີ່ຫຼີ ບອກຄົນໜຶ່ງກໍຄົນໜຶ່ງກໍຕ້ອງເວົ້າ. ຍັງຄືກັນ ບໍ່ວ່າບ້ານໃດດອກແມ່. ມັນມີທຸກຄົນນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ເປັນແບບນີ້ ບ້ານດຳຄືລະບານໄດ້ຂ້ອຍ ຂາຍງົວຂາຍຫຍັງ ເອົາລູກໄປຝາກ ລະບານໃຊ້ຂ້ອຍກໍຫຼາຍ ຫຼາຍບໍ່ໂຈຍ. ມັນບໍ່ຟັງຢູ່ແລ້ວ ມາຈີ່ພໍ່ຈີ່ແມ່ ລັກເອົາງັດເຂົາ ບໍ່ລັກເງິນພໍ່ເງິນ ລາຄາບໍ່ມີກໍຈະຂ້າພໍ່ຂ້າແມ່ ບ້ານໃຊ້ ບ້ານອັນນີ້ໄດ້ບໍ່ ບ້ານບໍ່ພື້ນໃຊ້ຂອງບ້ານໃດກໍມີແບບນີ້
ມີໝົດ.
ເບິ່ງແນວນັ້ນລະ ຄຳຊິມາມີບົນວາງປູນເນາະ. ຂາຍງົວແລ້ວເອົາໄປ ແນ່ ເອົາໄປກ່ອນ ມັນບໍ່ຟັງຄວາມ.
ແມ່ນ.
ຖິ້ມໄປກ່ອນ ເອົາໄປແບບນັ້ນກໍຊ່ຳຖິ້ມແລ້ວ ໄປໃຫ້ຄົນອື່ນເຂົາຈ້າ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ແນ່ ເອົາໄປຢູ່ພີ້ກໍດື້ຈັກເດືອນວ່າເຂົາ ປີໜຶ່ງບໍ່ ຫຼືວ່າເທົ່າໃດ?
ບາງທີເພິ່ນพูດ 2-3 ປີກໍມີ.
ເອົາ ແລ້ວແຕ່ວ່າເຮົາມີເງິນໃຫ້ເພິ່ນ ໂດຍ ຕາມຊ່ຳນັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ກໍຕາມເງິນເຈົ້າ ເຈົ້າມີຫຼາຍເຈົ້າກໍຝາກໄວ້ເຫິງ ເຈົ້າບໍ່ມີເຈົ້າກໍເຖິງເວລາເຂົາກໍຕ້ອງຄືເກົ່າແລ້ວ ປ່ອຍອອກມາຄືເກົ່າ.
ຄືແບບນີ້ກັນໃນບາງຫັ້ນກໍຄ່ອຍປ່ອຍໄປ ຫຼາຍປີແລ້ວ ແມ່ນດຽວນີ້ໄດ້ແຕ່ຜູ້ 30 ປີຂຶ້ນຫຼັງໄດ້ ຢູ່ໄປ ໄປຫາເອງ ພາວັດພາໄປ ບໍ່ໄດ້ຈະໄປ ໄປ
ສົມຊິໄປເນາະ.
ໄປ ຢາກນອນໃສນອນ. ແບບວ່າ ມັນຊິເປັນວ່າ ເອີຍ ນ້ອງປາລູກທີມ ແບບວ່າບໍ່ມີເອີຍມີນ້ອງແລ້ວ ມັນໄປເຮືອນເອີຍນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າແຫຼະ ເຂົາບໍ່ຊົນນຳແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ຊ່ຳວ່າບໍ່ມີເອີຍມີນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ ກໍຊ່ຳລາວບໍ່ມີເອື້ອຍບໍ່ມີນ້ອງ.
ແນ່ ຖ້າມີເອື້ອຍນ້ອງມັນຕ້ອງເປັນແບບນັ້ນ ມັນຄືຊະນະເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ປ້າເຫັນໄປກິນເຂົ້າວັດເຂົ້າສາລາ ຄືເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຂະໂຍມວັດກໍມີ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ມັນເປັນນັ້ນ ມັນຕ້ອງເຫັນ ບ້ານກໍຕ້ອງມີເນາະ.
ມັນຕ້ອງເຫັນ ແມ່ນນັ້ນແຫຼະ ມັນບໍ່ຖືກໃຜມັນກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ແມ່ນບໍ່ ກໍ
ແມ່ນ ແມ່ນ. ຄັນມັນຖືກແລ້ວອາດຊິ ຕໍ່ໄປລາວດີຂຶ້ນ ລາວອາດຊິປ່ຽນແປງໂຕລາວກໍມີ ກໍທຳມະດາ ກໍລາວກໍປ່ຽນຢູ່ແລ້ວ ເມື່ອລາວກໍຄ່ອຍປ່ຽນຫັ້ນແຫຼະ ຄືວ່າແຫຼະ ເຖົ້າແກ່ແລ້ວເນາະ ຄັນເອື້ອຍນ້ອງບໍ່ມາເບິ່ງຊ່ອຍກັນກໍຈັກຜູ້ໃດຊິເບິ່ງ.
ສົມມຸດເນາະ ບາງຄົນຄືລາວເປັນແບບນີ້ ວ່າບໍ່ລູກບໍ່ຫຼານ ເອື້ອຍນ້ອງໃຜບໍ່ໄປ ລູກຫຼານໃຜບໍ່ໄປ ພຸ້ນ ຄົນມາໃຊ້ບໍ່ມີລູກມີຫຼານເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.